เข้าสู่ช่วงเงินงอกเงยนะครับเรามาพูดคุยกันกับผู้บริหารของบริษัทจดทะเบียนในกลุ่มพัฒนาอสังหาริมทรัพย์นะครับกับคุณพีรพงษ์จรูญเอกนะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Origin Property จำกัดมหาชนหรือว่า ORI ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับช่วงที่ผ่านมา Origin ก็เพิ่งประกาศผลประกอบการไตรมาสที่ 1 ไปนะครับผลประกอบการออกมาเป็นยังไงบ้างครับ
ครับก็เราสามารถทำearning นะครับทำยอดกำไรสุทธิรวมได้ 595 ล้านบาทนะครับ ซึ่งก็จะลดลงจากไตรมาส 1 ปีที่แล้วนะครับ year on year เนี่ยเราลดลงประมาณ 17% นะครับ ในขณะที่กลุ่ม developer เนี่ยearning ภาพรวมเนี่ยลดลงไปประมาณเฉลี่ย 38% นะครับ
ครับ
ก็ถือว่าผลประกอบการที่ทำออกมาเนี่ยเราสามารถเอาชนะตลาดในช่วงภาวะโควิดได้นะครับ แล้วก็ดีกว่าตลาดถึงเป็นเท่าตัวนะครับ ก็คือลบ 17 จากทั้งหมดเนี่ยลบประมาณเกือบ 40% นะ
ครับ จากผลกระทบเรื่องของโควิดครับในไตรมาสที่ 1 ที่ผ่านมานี่มันถูกกระทบยังไงบ้างแล้วเรารับมือยังไงบ้างครับ
ครับก็ช่วงเดือนมีนาคมเนี่ยตัวเลขผู้ติดเชื้อเนี่ยสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับถึงระดับ 3 หลักต่อวันเนี่ยนะครับเป็นร้อยคนเนี่ยก็ช่วงนั้นเนี่ยมันก็เกิดการช็อตไปของการ walk in ของลูกค้านะครับ ก็คือลูกค้าเนี่ยไม่กล้าที่จะออกจากบ้านซึ่งก็
ครับ
ช่วงเดือนเมษายนอย่างต่อเนื่องก็จะมีเรื่องนโยบายให้ทำ social distancing แล้วก็มีพระราชกำหนดฉุกเฉินนะครับแล้วก็รณรงค์ให้ work from home กันนะครับช่วงนี้ การยอดตัวเลข walk in ก็ drop ลงนะครับ แต่ว่าในช่วงปลายมีนาคมเนี่ยพอมีสถานการณ์โควิดเกิดขึ้นเนี่ยทางเราเองก็ปรับตัวอย่างรวดเร็วนะครับ ช่วง ปลายไตรมาสเนี่ยเรายังมียอดพวกห้องที่รอโอนอยู่นะครับเป็น backlog ที่จะดำเนินการโอนในไตรมาส 1นะครับที่เราสามารถปิดยอดโอนเนี่ยได้ใกล้เคียงกับแผนงาน แล้วก็ยอดเนี่ยถ้าเทียบ year on year เนี่ยเรา ค่อนข้างที่จะตกน้อยกว่าตลาดเยอะนะครับน้อยกว่าคนอื่นเนี่ยมันเกิดจากการปรับตัวที่เราเริ่มใช้เทคโนโลยีเนี่ย
ครับ
มาแก้ไขปัญหานะครับ ปกติลูกค้าเวลาซื้อแล้วเนี่ยเขาจะมาตรวจห้องตอนคอนโดเสร็จนะครับตรวจบ้านตอนบ้านเสร็จ เราเองก็ใช้พวกการถ่ายทอดสดนะครับผ่านการไลฟ์ เราก็ใช้ไลฟ์ในการส่งมอบให้ลูกค้านะครับแล้วก็ใช้พวกบริษัทจ้างตรวจเก่งๆเนี่ยนะครับที่มีมาตรฐานสูงๆเนี่ยมาช่วยเป็น third party ให้ลูกค้านะครับก็ทำให้เราสามารถปิดไตรมาสได้ตามแผนที่เราต้องการนะครับ
ครับ
ส่วน เดือนเมษายนที่ผ่านมาเนี่ย เรายังสามารถทำ ยอดขายได้ดีนะครับ เรา มีการแก้เกมโดยการทำพวก การขายผ่านออนไลน์นะครับ โดยเฉพาะที่เราไป จับมือกับตัว Lazada กับ Shopee นะครับในการขายของผ่านคอนโดมิเนียม บ้านจัดสรรเนี่ยผ่าน e-commerce platform
ครับ
นะครับ ซึ่งเราเป็นผู้นำในด้านนี้นะครับ ก็สามารถทำยอดขายออกมาในเดือนเมษายนที่ผ่านมาเนี่ย เดือนเดียวนะครับ 1,700 ล้านบาททั้งบ้านและก็คอนโดนะครับ ซึ่งไอ้ 1,700 ล้านบาทเนี่ย ได้สูงกว่าค่าเฉลี่ยในไตรมาสหนึ่งนะครับ ไตรมาสหนึ่งเนี่ยเราทำทั้งไตรมาสเนี่ยเราทำได้ 4,850 ล้าน นะครับเฉลี่ยเดือนละ 1,600 ล้านใช่ไหมฮะ
ครับ
ตัวเมษาที่ผ่านมาเนี่ยเราทำได้สูงกว่าซึ่งเป็นเรื่องที่เหนือความคาดหมายนะครับเราเองก็ค่อนข้างที่จะ พึงพอใจกับผลงานที่เกิดขึ้นนะฮะ
ครับ
ก็ทุกคนก็จะกังวลมากที่สุดก็คือช่วงล็อกดาวน์เดือนเมษายนนะครับแต่เราผ่านมาแล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็เดือนพฤษภาครึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ยังขายดีอยู่นะครับ ทำให้ยอดขายทั้งปีนี้เนี่ย year to date แล้วเนี่ยเราทำได้ถึง 8,000 ล้านบาทแล้วนะครับตั้งแต่ต้นปีมา
ครับ
คือถ้าพูดถึงเปรียบเทียบกับปีที่ผ่านมาเนี่ยได้ระดับใกล้เคียงกันเลยนะครับแล้วก็ เราทำ 8,000 ล้านเนี่ยได้ใกล้เคียงกับ คือถ้าพูดถึงเรื่องเวลานะครับปีนี้เราวางแผนเนี่ยยอด presale ทั้งหมด 21,000 ล้าน วันนี้4เดือนเนี่ยนะครับ4เดือนครึ่งนะครับเราทำได้ 8,000 ล้านละคิดเป็นประมาณ 40% ของ target แล้วนะครับซึ่งก็เหนือกว่าเส้นค่าเฉลี่ยที่เราต้องทำนะครับวันนี้ก็ถือว่าเราค่อนข้างที่จะพลิกเกมแก้ไอ้ตัวสถานการณ์โควิดได้ดีนะครับ
ครับถ้าดูจากตัวเลขเนี่ยก็คือเหมือนโควิดเนี่ยก็แทบจะไม่กระทบเลยนะฮะจากการปรับเปลี่ยนแผนธุรกิจการปรับมาสู่อีคอมเมิร์ซมากขึ้นนะครับ
ใช่ใช่ มีการใช้อีคอมเมิร์ซแล้วก็ใช้พวกเทคโนโลยีในการทำพวกคลิปวิดีโอก็แล้วก็ไลฟ์ในการที่จะเจอกันนะครับ
ครับ ครับเป้าของ Origin ปีนี้ประมาณ 21,500 ล้านบาทนะฮะ
ใช่ครับ
มีเวลาเหลืออีกประมาณอีกครึ่งปีกว่าๆเนี่ยนะครับจะมีแผนหรือว่ามีกลยุทธ์อะไรเพิ่มเติมมั้งครับ
ครับจริงเราไปได้ดีกับตัวการปรับตัวนะครับสิ่งที่เราทำเยอะนะฮะที่ผ่านมาเนี่ยลองแก้ pain ของลูกค้าโดยการทำ เรื่องการเว้นระยะการผ่อนนะครับคือเหมือน distancing นะฮะ
ครับ
เชื่องคำนี้ก็เป็นที่นิยมในช่วงนี้ เรามองว่าลูกค้าเองเนี่ยยังมีเครดิตที่ดีนะครับในหลายๆอาชีพนะครับเช่นข้าราชการรัฐวิสาหกิจนะครับหรือพนักงานธนาคารบริษัทใหญ่ๆเนี่ยนะครับ เขายังไม่ได้รับผลกระทบมากนักเขามีเครดิตแต่อาจจะกังวลกับภาวะเศรษฐกิจนะฮะสิ่งที่เราทำให้เนี่ยก็คือเราสามารถไปผ่อน ตัวบ้านกับธนาคารให้ลูกค้าเนี่ยได้3ปีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
รอบของเศรษฐกิจที่มันอาจจะน่ากังวลเนี่ย มันอาจจะถึงขั้นถึงที่ว่าประมาณสักปีครึ่งก่อนที่จะมีวัคซีนใช่ไหมฮะอันนี้ก็เต็มที่แล้วเราคิดว่าไอ้ตัวเลข3ปีเนี่ยมันทำให้ลูกค้าสบายใจแล้วก็มาซื้อเราได้เยอะนะครับ
ครับ
อีกก้อนหนึ่งที่เราทำเยอะก็คือเรื่องกระบวนการภายในนะครับเราทำเรื่องนโยบาย Everyone Can Sell นะฮะ หลาย หลาย developer อาจจะพยายามที่จะลดคนนะครับสิ่งที่ Origin ทำเนี่ยคือเราไม่ได้ลดคนเรากลับให้ทำงานปกตินะครับแล้วก็พยายามที่จะเพิ่ม skill ของพนักงานโดยให้ทุกคนเนี่ยไปช่วยกันขายช่วยกันโอนบ้าน ซึ่งก็ที่ผ่านมาเนี่ย Everyone Can Sell ของเราทำได้ยอดประมาณสัก 20% แล้วนะครับ คือคนเราเนี่ยในองค์กรเรามีประมาณ 1,000 คนนะฮะ เป็น sales and marketing เนี่ยเป็นพวกพนักงานขายเนี่ยประมาณแค่200 คนแต่ตอนนี้
ครับ
คนอีก800 คนที่ทำด้านอื่นๆนะครับพวก จัดซื้อการเงินบัญชีหรือฝ่ายกฎหมายนะครับฝ่าย support ต่างๆเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเรา reskill ให้เขาไปเป็นเซลล์ได้ด้วยนะครับมันทำให้เราเพิ่มจำนวน
อืมครับ
ขุนศึกขุนพลในการที่ไปร่วมรบ ต่อสู้กับเรื่องไอ้ตัววิกฤตเศรษฐกิจที่เกิดจากโควิดนี้นะครับก็ทำให้เราปรับตัวได้ดีแล้วก็ พวกผลประกอบการเองเนี่ยก็ยัง คือทำได้ดีกว่าแผนนิดๆด้วยซ้ำไปนะครับ
ครับได้เลยครับเอาใจช่วยผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์ในช่วงนี้ทุกท่านเลยนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับ
ครับทางผู้บริหารของ Origin Property นะครับคุณพีรพงษ์จรูญเอกนะครับก็ฉายภาพให้เห็นปีนี้ฮะแม้ว่าโควิดจะเข้ามาเนี่ยมีการปรับตัวมีการไปขายผ่านอีคอมเมิร์ซมากขึ้นยอดขายก็เลยยังคงเติบโตได้ตามเป้านะครับปีนี้ตั้งเป้าไว้ 21,500 ล้านบาทและนี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับที่มาฝากกันกับรายการเปิดจอรอเทรดลงทุนง่ายๆแค่ปลายนิ้ววันนี้ผมจุรติขันติพโลและทีมงานสวัสดีครับ